รถเข็นวิลแชร์โครงสร้างอลูมิเนียมอัลลอยด์รุ่น เอส บี เก้าศูนย์หนึ่ง ขนาดเบาะที่นั่ง สิบเจ็ด นิ้ว ที่วางแขนวัสดุโพลียูรีเทนแบบกันน้ำ มีแผ่นกั้นด้านข้างทั้งสองด้านของตัวรถ เบรกห้ามล้อแบบ Linking Brake สามารถล็อกล้อหลังได้อย่างมั่นคง ล้อหน้าแม็กพร้อมยางตันขนาด แปด นิ้ว ล้อหลังแม็กพร้อมยางตันขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว พร้อมวงมือจับสำหรับเข็น สามารถพับเก็บพนักพิงหลังและที่นั่งได้ เพื่อสะดวกในการจัดเก็บเคลื่อนย้ายสำหรับการเดินทาง สามารถจัดเตรียมรถให้พร้อมใช้งานได้ง่าย โครงสร้างรับน้ำหนักแบบตะเกียบคู่ Double Crossbar มีกระเป๋าสำหรับใส่สัมภาระด้านหลังพนักพิง มีอุปกรณ์ปรับระดับที่วางเท้า เพื่อปรับระดับความสูงของที่วางเท้า ให้เหมาะสมกับความยาวช่วงขาของผู้นั่งได้ สามารถพับที่วางเท้าขึ้น เมื่อผู้นั่งต้องการลุกออกจากตัวรถ น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายได้สะดวก ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เก้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เก้า สาม สาม เจ็ด Facebook YouTube Singha Healthcare ไอ ดี ไลน์ Singha Healthcare ดับเบิลยู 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 ดอท Singha Healthcare ดอท คอม